เพิ่นเอิ้นหยังอันนี้ เพิ่นเอิ้นหยัง
บ่วงมือลิง
อันนี้เด้ซะ
ไม้ถู
โอเค ปรุงๆ อีหล่ะ
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
ให้หน่อยหนึ่ง เจ้ามักแบบใด เดี๋ยวแม่บุญขันโฆษณาก่อนเด้อ อีหล่าปรุงถ่าเด้อ โดย เอา เจ้ามักแบบใด เจ้ามักหวาน เจ้าก็ใส่หลาย
มักบ่หวาน
เออ บ่หวานก็บ่ต้องใส่หลาย พุ้นแม่ อ้าว เป็นหยังเด้บัดนี้ หัวย้อนลงลุ่มสมุก ใส่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะ สุหม่องสุบ่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้ว มาพ้อกันมื้อนี้ก็ยังอยู่เทื่อ มาหาน้องไอเดียพี่น้องเอ้ย สาวบุญได้เว้าเมื่อวานนี้เนาะ ว่าสิมาชวนน้องเพิ่นไปกินเฟอพี่น้องเอ้ย หรือว่ากินเฟอ กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ภาษาไทยก็ได้ ภาษาลาวก็เอิ้นเฟอว่าซั่นพี่น้อง สาวบุญมามื้อนี้ก็สิพาน้องมาชวนน้องเพิ่นไปกินซะก่อน แต่ว่าพ่อตู้บ่เห็นพี่น้องเอ้ย จักไปไสเนาะ เห็นแต่กระต๊อบเป่าพี่น้อง โอ้ หามาทางนี้กะ ทางเฮือนน้องเพิ่นกะล็อกประตูอยู่พี่น้องเอ้ยนะ สบายดีลูกอีหล่ะ
สบายดี
เอ้ สบายดี ล็อกกุญแจไว้ พ่อตู้ไปไสลูกนี่
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
ปลั๊กไฟอีหล่าคือบ่เอาเข้าไว้ในลูก
ตอนแรกมาแล้วแม่น้องพลอยเสียบได้ไฟ
ล็อกประตูบัดป่องเยี่ยมบัดไขคือเก่า โอ้ย อันนี้แหละเพิ่นว่าสารไซบ่อัดก้นเพิ่นว่า อีหล่าสิไปไส อีหล่ามาแต่ไสกี้นี่
มาแต่เล่นกับน้องน้ำฝนพู้น
มื้อวานนี้อีหล่าเว้าอยากกินหยังมื้อวานนี้
อยากกินเฝอ
อยากกินเฝอ สิกินเบิดจักถ้วยมื้อนี้
น้องไอเดียคิดในใจน้องไอเดียเนาะ แม่บุญคือบ่มาวะ มาเป๊ะเลย
แม่นบ่ แม่นบ่ คิดฮอดแม่บุญบ่ที่เว้านี่ หึ
คิดฮอด
คิดฮอด เจ้าว่าคิดฮอดแต่ตอนอยากกินเฝอบ่จ๊ะ
บ่ คิดฮอดเบอร์ 2
หึ
คิดฮอดเบอร์ 2
คิดฮอดบ่ได้ คิดฮอดเบอร์ 2
เฝอก็คิดฮอด แม่บุญก็คิดฮอด
จักว่าคิดฮอดแต่ตอนอยากกินเฝอบ่จักบ่
บ่แม่น
คิดฮอดแม่บุญแต่ตอนอยากกินเฝอบ่จัก เดี๋ยวแม่บุญสิพาเจ้าไปกินเฝอ พ่อตู้ไปไสนี่
บ่ฮู้ พ่อตู้อยู่เฮือนแม่น้องพลอย
โอ้ โดย โดย บ่เป็นหยัง เดี๋ยวแม่บุญสิพาเจ้าไปกินเฝอเด้อ
โดย
เจ้าสิกินจักถ้วยมื้อนี้
จัก
อย่าค้ำแอวลูก ค้ำแอวมันบ่งาม เดี๋ยวแม่บุญสิ มื้อนี้สิมาพาอีหล่าไปหากินเฝอซะก่อนพี่น้องเนาะ จ้า เฮือนซานลานแป้นเพิ่นพี่น้องเอ้ย สาวบุญก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ ได้ส่ำนี้สาวบุญก็ดีใจนำน้องเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย สาวบุญมามื้อนี้ก็สิมาพาน้องไปกินเฝออยู่ฮ้านพู้นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะ สาวบุญก็คงคิดอยู่ว่า FC หลายผู้หลายคนที่ฮักน้องไอเดียเนาะ สาวบุญก็ฮักคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่สิเฮ็ดจั่งใดได้ สาวบุญก็ได้ เฮาก็ทำตามคำ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น สาวบุญก็ผู้ใหญ่เพิ่นให้ว่าจั่งใดสาวบุญก็ว่าไปตามนั้นเนาะ เฮาเป็นตัวแทนของเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือสิบ่ว่ากันเนาะ คือสิเข้าใจกันเบิดสุผู้สุคน ก็ขอบบุญขอบคุณไปทาง FC ทุกทุกคนเนาะ ที่คอมเมนต์เข้ามาหาสาวบุญว่ามีแนวดีหรือว่าบ่ดี หรือว่าแนวติเตียนกัน สาวบุญก็บ่ได้ว่าหยัง มีแต่ขอขอบอกขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ ที่ตำหนิหรือบ่ตำหนิ สาวบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ สาวบุญบ่ได้ว่าหยังเนาะพี่น้อง ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิว่ากันเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปหรือว่ารับชมคลิปของสาวบุญ สาวบุญนี่ก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนแล้วเนาะ สาวบุญก็สิขอโตพาน้องไปหากินเฝอซะก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ย้านฝนตกมาซะก่อนเนาะ ปะอีหล่าปะ โอ้ ไปขี่รถพุ้น เดี๋ยวสิพาอีหล่าเพิ่นไปกินเฝอซะก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอาไม้มาให้แม่บุญเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
สิไปกินพ้อกันอยู่ฮ้านพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ อ่ะ พี่น้อง พุ้นละ ไปติดตามไปนำกัน ทางน้องไอเดียสิพาเพิ่นไปกินเฝอซะก่อน ไปพ้อกันอยู่ฮ้านขายเฝอเด้อพี่น้อง ตอนนี้ออกไปซะก่อน ไปขึ้นรถอีหล่า อ่ะ ผู้ซ้อนอ้ายผู้ กับลูกชายพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อบักหล่าเด้อ
โดย สวัสดี
ขึ้นรถนี่แหละเบิ่ง ให้ขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ย พาไปกินเฝอให้ก่อน บ่ย้านแม่บุญเอาไปขายบ่ ไปนำแม่บุญนี่
บ่ย้าน
บ่ย้าน บ่ย้าน ไปซะพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่พุ้นเด้อบาดนี้ ไป มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดฮ้านเพิ่นเนาะ ไปอีหล่า อีหล่าเอ้ย ไปลูก ไป ผู้ย่างเข้าไปลูก ผู้ไผน่ะ แม่นผู้ใดงามๆ ผู้ย่างเข้าไป อ่ะ
สบายดี
เออ ทางสาวมุกกับ
ไปใส่ลูก
คือมากินก่อนข้อยอันนี้ โอ้ สาวมุกก็บ่ท่าเพิ่น อีหล่าไปสั่งเอาลูก เจ้ามักแบบใดลูก
กำลังลงมือ
กำลังลงมือบ่ โดย กินบ่บักหล่าเจ้า หึ บ่กิน
กินแล้วเนาะ
กิน อ๋อ ไปสั่งเอาแม่ค้า
แซ่บได้หั่น
อีหล่าเจ้าสิเอาหยังลูก กินข้าวเปียกหรือเฝอ เอาเฝอให้แหน่เด้อแม่ค้า ถ้วยหนึ่งเจ้าเอาหยัง ข้าวเปียกถ้วยหนึ่ง เฝอถ้วยหนึ่ง บักหล่าเอาหยัง หยัง
นั่งอยู่นี่บ่
เออ เจ้าอยากนั่งใกล้แม่มกก็นั่งได้ลูก เอาน้ำตกก็ได้
มาพี่บ่ คุณภูมิบ่
จักเพิ่นขายถ้วยเท่าใดบ่ อ๋อ เอาสองถ้วย โอ้ เจ้าบ่นั่งนำแม่มกไว้อีหล่ะ หึ สินั่งพี้บ่ เจ้าสินั่งพี้บ่
นั่งพี่ลูก นั่งพี่เอามา
เจ้าสินั่งนำไผ
เอาตังค์มาพุ่น เออ เอาตังค์มา มาแม่บุญกับมานั่งพี่หัวโต๊ะพี่ พอเพิ่นอันนั้นเด้
เอาไปทางไหนน่ะ อ๋อ เพิ่น
เอาเจ้าก็นั่ง
ย้านข่อยญาติบ่ ย้านข่อยญาติบ่
ข่อยย้านเจ้าญาติแล้ว
โอ้ กินนำกันนี่แหล้วมันจั่งแซ่บ
ข่อยกำลังมาจมนี่
เอ
อ่ะบ่ทาเดียวเอาอันนั้นไป
อ
โดยหยอก
ลูก
โอเค
เพิ่นเนาะ
นั่งนำกันนั่งนำกัน
โดยมานั่งกินน้ำกินน้ำกัน
ยันน้องไอเดียอายเด้
จังแซ่บนะ
เบิ่ง
เป็นจังได๋ล่ะยับเข้าไปใกล้ๆลูกกลับเข้าใกล้ๆไปยับไป
มาอย่ามาอย่ามา อย่ามาให้แม่มุกลูก
เอายับเข้าโต๊ะจังอีล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเฟอว่าจะก็เลยพาเพิ่นมาสมุกเลย
มาสวยสวยพังมาให้แม่มุกลูก
เอาพักไว้ให้แม่มกลูกแก้วน้ำพร้อมอีหล่าล้างมือแล้วบ่ ล้างแล้ว
โอ้ลืมเนาะวันนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะมื้อนี้เนาะ
มาเบิ่งหันหน้ามาดูคือหนีบคลิปงามแท้มื้อนี้ บ่
ใครมัดผมให้มัน
มัดเองเพิ่นว่า
โอ้มัดเอง
เป็นไดฮ้อนบ่
เย็น
บ่แล้วว่ากินน้ำเย็นก็ฮ้อนก็เบิดแล้วซั่นดอกว่าท่า
เย็น เอ้าเราคือนางไก่หมูจ้ะ
เอาเพิ่นท่าเด้บ่ยากลูกข่อยแล้ว เรากินผู้เดียวแล้ว
โอ้สายเดียวบ่
โดยกินข้าวแล้วบ่อีหล่ะตอนเช้า หึ กินข้าวกับหยังตอนเช้า
ข้าวเก็บซีน
กับซีนโอ
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้เอ้ยนี่ข้าวกับซีนว่าซั่น
้ ซีนหยังอะนะ
บ่จัก
บ่จักว่าซั่น โอ้สาวมุกเจ้าบ่ย้านโทรศัพท์เจ้าเนาะ
เขาบ่เห็นบ่สาวบุญ
กันน้ำบ่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้
เอาลุยเอาครับใหญ่ๆดูบ่ท่า
อ เออ
เพื่อพี่เพื่อน้องยักบาทดู
เด้อสามมุกเด้อเสยเด้อ
หัวร้อนนะบ่ท่า
แซ่บได้ห่านเพิ่นนี่เนาะ
แม่นแซ่บ
แม่นแซ่บร้านเพิ่น อันนี้คือร้านขาประจำสามมุกเด้อแหละ
หมู
อันนี้นะ
คันอยู่ดงมะแงวเนาะ
แม่น
แม่นบ่
ขาอยู่ดงหมงเงียว
จะได้สมุกแซ่บบ่
แม่มุกสันก่อนเด้ออีหล่าเด้อ
ตามสบายให้ล่ะ แต่ เว้าแต่เมื่อวานนี่ว่าอยากกินว่าซั่นมื้อนี้ก็เลยพาเพิ่นมา
มื้อนี้ก็เลยมาเนาะเจ้าเคยมากินมื้อเรื่อยบ่ลูก
ลัก จักเทื่อแล้วเคยมากินอยู่
บ่เคย
บ่เคยบ่
ฮ้าน
ยังบ่เคย
เจ้ากินเจ้าสิกินเบิดบ่เจ้าสิกินเบิดบ่สองถ้วย
บ่เบิด
บ่เบิดถ้วยหนึ่งเด้เบิดบ่
เบิด
โอ้ แม่บุญถามว่าบ่ย้านแม่บุญเอาไปขายบ่ว่าบ่ย้าน
เอ้า
<laughs> บ่หยอกเพิ่นพ่อตู้รักพ่อตู้มาแล้วพ่อตู้เข้าไปเฮือนแม่น้องพลอยบ่ลอยมาเลยแล้วก็เอาเมื่อส่งแล้ว นั่นล่ะเนาะ
เกี่ยวข้าวเด้เมื่อบ่เมื่อนำแม่มุก เมื่อบ่ เกี่ยวข้าว
บ่จัก
บ่จ้าง
<laughs> อีหล่าโรงเรียนจะเมื่อบ่ได้
พาเมื่อเกี่ยวข้าวเพื่อนบ่ค่ะ
สีสันเพิ่นก็ถาบ่ดอก
แซ่บได้สบู่เลย น้ำตก
โอ้ยเนาะ
คักๆๆๆว่าสิถ้วย20,000เนาะ
เออ
เลย
ข่อยน่ะ
ขาคือ
คันเงินไทยอยู่พุ่นเท่าไหร่
กับเงินไทยไทยความสาบุญ
20,000นี่บ่ประมาณ40 บาท แม่นบ่
40เนาะ
40 บาท
35นะ
35บ่
35ถ้า20 บาทก็ 12,000
เพราะว่า50 บาทเดี๋ยวนี้มันตกอยู่30 32,000บ่ 50 บาทเนาะ
อาจจะประมาณว่า35
อ่ะให้สาวมุกตามสบายยันเล่าอายกิน
โดยโดย
ให้คาโลนคาโลน
เออสาวมุกอายกินเนี่ยอ่ะตามสบายเด้อสาวมุกเด้อโด้ยโดย
โอ ย
เป็นจังบ่ได้บ่ถาคือค้างฮือๆได้เจ้า
เฮ้ย กินข้าวมือ ยิ้มใส่กล้องค่ะเที่ยงในพักสีเขียว
บ่ยันผัวเพิ่นมารอเลยสาวมุก
ตายแล้ว FC สีเขียวเถอะโอ้ยบางขาจะเป็นเจ้าแซ่บคักแซ่แน่พักสีเขียวบ่มือเลย
บ่ โอ้บ่ถาเรากินเป็นแต่แซ่บได้ผู้
คำใหญ่ๆรถก็เฮ็ดนี่สาบุญ้เลย
โอ เพิ่นจังอยากนำเนาะ
แม่น
เฮ็ด
โอ้
โอ้ คัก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 สุดยอดบ่ถา
แล้ว
มักพริกเด้เจ้าบ่เอานั่นบ่
มีอยู่
ปกติเพิ่นกินมักพริก กัดอยู่บ่เจ้า
มันพริกนี่ข่อยยอม
<laughs> มันเผ็ดเนาะ ได้ไง ค้างฮือใส่บ่ถาบ่อิ่มซ้อนสองได้เด้อ
ไอเดียกินยังลูก
กินเฟอเพิ่นน่ะ
ฮะ กินเฟอร์เออ
มันเบิดถ้วยนี่เดี๋ยว ให้สามุกสั่งอีก
ซ้อน ซ้อนสองบ่
ซ้อนซองกินพร้อม
เบิดบ่
สาวบุญอีกสามุกเลย
เบิ้นบ่
ป้าบ่ค่ะจะรอดอยู่บ่
แม่น
<laughs> โอ้
ขอยันล่วงหลายๆกว่านี่
ข้าวพอดีหิวข้าวพอดี
ยันรอดยันล่วงบ่
เลย
ตามสบายเด้อเนาะ
เจ้าคือสิเฮ็ดพิเศษแท้มื้อนี้เนาะ
มื้อนี้เครื่องปรุงเพิ่นเนาะเครื่องปรุงเฟอบ้านเฮามี4อย่างเด้มี4ขวด
แม่น
มีซอสมีน้ำปลาน้ำส้มมีน้ำตาลมีมะพริก
ปี
เพิ่นยืดซองมึงได้เพิ่นยังบ่ได้กินได้เพิ่นยืดซองเบิ่ง
กำลังมากำลังมา
<laughs> ของโปรดบ่เฟอนี่
ป้าบักพริกกับเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง
โดย
ใช่เอาเบิ่งดูสามมุกเอาเบิ่งดู
ตะปุยอยู่ ขอเฮงพี่แล้วขอย่านเลยสมุน
ย่านบ่
เอาสามุก
มีแต่หน่วยใหญ่
แพงเมียได้บ่ทาให้แต่เมียกัดหมพริก
แม่น
บ่อยากไวปานใดเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
เอาลองกันเด้อ
ข่อยยอมนะครับ
โอ้แซ่บได้ผู้
เฮ็ดสามุกเฮ็ดได้บ่เนี่ย
คุยกับพี่อีกผู้สมุกเฮ็ด โอ้ ว่าโลด หวานรวมๆ
เป็นไงสามุก
มักเผ็ดอันนี้บ่ได้เผ็ดไดซื่อซื่อ
อืม
เผ็ดอ่อน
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 กำลังหวานบ่ทาซิมเด้อ
กำลังดีเนาะสมมุติเนาะ
พี่แม่กำลังหวาน
แล้วบัดนี้มาแล้วปรุงเป็นบ่อีหล่าเจ้า
เพอ
โอ้ตัวนี้เฟอตัวนี้ข้าวเปียกฮะถ้วยรุดลงเลยเนาะ แม่ค้าน้อยเอาล่ะ เอา กินไป อีหล่าปรุงเป็นบ่ลูกค่อยๆแล้วลูกค่อยเด้อค่อยเด้อ ปรุงเป็นบ่วันนี้ลูกสาวค่อย เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะมาไม้มาให้แม่บุญก่อนเนาะ ปรุงเบิ่ง อ้าวน้ำตาลจังน้อยเด้ออ้าวให้เพิ่นปรุงเองเฮียนปรุงแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวนี่
ปรุงเป็นบ่ ต่อต่อ ทางอันนี้พร้อม <laughs> เพิ่นเอิ้นหยังอันนี้เพิ่นเอิ้นหยัง
บ่วงมือลิง
อันนี้ได้ซะ
ไม่ถูก
โอเค ปรุงอีหล่ะ
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
ให้หน่อยนึงเจ้ามักบ่ได้เดี๋ยวแม่บุญขันโฆษณาก่อนเด้ออีหล่ะปรุงถ่าเด้อ โดยเอาเจ้ามักแบบใดเจ้ามักหวานเจ้าก็ใส่หลาย
มักบ่หวาน
เออบ่หวานก็บ่ต้องใส่หลาย ผู้แม่อ้าวเป็นหยังเด้วันนี้ หัวย้อนลงลุ่มสมุก ใส่อีหล่ะปรุงได้บ่สิได้บ่เบิ่งแม่เฮ็ดให้บ่ เอาพอจังนั้นมันสิเอ็ม เบิ่งปิดดีดใส่ตาแล้วเนาะ ค่อยๆเพิ่นอยากปรุง เพิ่นอยากปรุงเองเพิ่นให้เพิ่นปรุง เดี๋ยวแม่บุญสิขันโฆษณาจะใส่หลายน้ำส้มนี่บ่อยากใส่กับมังนาวอีหล่ะนี่ไปจักหน่อย บวงตรงโอ้ยน้อยโพดเบิ่งแม่บุญปรุงให้นี่ พอ ปรุงให้เพิ่นก่อน เอ้าคือใส่แล้วน้ำส้มกินนี่ใส่แล้วบ่น้ำปลา
ใส่ละ
แล้วเอาปรุงบัดนี้ลองเบิ่งบัดนี้คน อ้าว คนเบิ่งบัดนี้โอ้ยทางไม้ทูทางไม้อันนี้พี่น้องเอ้ยผู้ คน ลองคนเบิ่งซิเบิ่งมันแซ่บแล้วก็กินแม่บุญขันโฆษณาก่อนเด้อแป๊บหนึง เอาคลิปลงพี่น้องเอ้ยขันโฆษณาก่อน
มาเด้อปลาลุงกินเพอน้ำน้องไอเดียแกแม่บุญ
แซ่บบ่
แซ่บ
กินหลายๆเด้อจะได้ใหญ่เป็นสาวไวๆเด้อ
โดย
บัดแม่บุญเฒ่าแล้วเจ้าเลี้ยงแม่บุญเด้อ
โดย
เจ้าว่าบัดแม่บุญกายมาลืมแม่บุญไหน
บ่ลืม
แม่นบ่
ทีนี้แม่บุญมาหึงถ้าแม่บุญมาหึงหน่อยเดียก็ลืม
เฮิงก็บ่ลืมแล้วก็คิดเห็นแล้วไผเด้แม่บุญก็คิดเห็นแล้วขึ้นไปนอนเฮือนน่ะคิดเห็นแม่บุญแล้วแหละ
แม่บุญ
นี่มันก็ต้องคืนพ่อขึ้นไปนอนเฮือนก็โอ้ยเฮือนแม่บุญเนี่ยมาเฮ็ดให้น้องไอเดียกับแม่บุญบ่มานี่น้องไอเดียบ่ได้เฮือนงามแล้วจันน่ะว่าก็คือพ่อล่ะ
โดย
กินอีล่ะเอาบ่กะปิ
บ่
เจ้าบ่มักบ่
โดย
กินเบิดเด้อกินเบิดบ่ถ้วยนี่
บ่จัก
หึเอาบ่ผักถั่วงอกกินบ่ แซ่บอยู่บ่บ่ได้เค็มบ่
บ่ได้เค็ม
บ่ได้เค็ม กิน จ้ะ ทางกรอบๆกรอบๆผู้ทางสามหมกเพิ่นอายอ้าปากนั่งอยู่ทางหลังกล้องผู้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาบ่น้ำนี่น้ำมาให้นะ
บ่เป็นอย่างคนอื่นมาให้จ้าเป็นอะไร
บ่บัดทายคนอื่นน่ะได้บ่สามหมกเดี๋ยวแม่บุญไปเอาน้ำให้กันเด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
เอาน้ำให้เพิ่นก่อน ไผ เอาเย็นบ่ลูก
เอาเย็น
ฮะ
เอาเย็น
เอาเย็น เสิร์ฟน้ำให้อีกจักซ้ำใดแล้วเสิร์ฟน้ำให้อีกนะ กินพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นกินกินสิได้ใหญ่เป็นสาว กินให้สิได้ใหญ่ไวๆ กินน้ำลายแล้วกินเฟอบ่เบิดได้บัดนี้ ตั้งหม้อได้ลูกตู้จอกเพิ่นสิแตะหัวเข้าในพี่
กินหลายๆใหญ่ไวๆ
กินหลายๆใหญ่ไว
กว่าสิจ่ายกระแตงมันอยู่ที่ว่าฉัน
ใช้กระแตบเงินน่ะโอ้ยบ่ได้ลอยจกนะกระแตบเงิน สมบัติสมบัตินี่นะสิไปทางใดต่อได้สามกบัดนี้เนาะ
เกี่ยวคือ
เกี่ยวคืนว่าอันนี้มากินเฟอซื้อบ่
เลย
บุญบ่กินดอก
แม่บุญอิ่มนะลูกพาเจ้ามากินดูซิ แม่บุญกินอิ่มแล้วแม่บุญกินมานำทางพู้ เจ้าสิกินเบิดบ่กินเบิดเด้อนางเด้อ คำใหญ่ๆโอ้เบิ่งในผมนี่ เบิ่งๆโอ้ยหนีบคลิปก็ได้เบิ่ง งามแล้วบัดนี้ ย้อนทางนั้นเด้ย้อนใส่เปาะย้อนใส่ปากบ่ทางนั้นซดน้ำมันใส่ พอตู้สิหาแล้วอีหล่าไปใส่เด้ว่าแล้ว บ่จักว่ามากินเฟอ
แม่มุกกลับบ้านเด้อบัดนี้เด้
โดยไปแล้วบ่
อ มาก่อนก็ไปก่อน
โดย
โดยเอาสบายดีเด้
เดินทางปลอดภัย
อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย
<laughs> สาวหมก โดยไปแล้วสาวหมกเพิ่นก็ได้ ให้ลูกสาวกินอิ่มก่อน สาวหมกเพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นกินก่อนอิ่มก่อน
มาก่อนก็ไปก่อน
ใช้บาทาได้ไปป้าแล้วบ่จัก
กินอิ่มแล้วบ่นอนเสือจ้า
<laughs> สาวหมกกับบ่ทาพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วบ่ กินลูกล่ะ ซดน้ำมันใส่นะ มันยังผมอันนั้นบ่ทางนี้บ่ ผมมันปลิวใส่ปากเพิ่น <laughs>
เอาไปสู้บนนี้บ่
จักอยู่ทางใดล่ะให้กินให้กินแล้วจังหา พาเพิ่นมากินซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยสังสาบุญน่ะบ่ได้อยากเนาะ ว่ากินข้าวแล้วก็มา ซดใส่แน่น้ำมันน่ะจั่งซั้นแหละ เอาบ่ ถั่วงอกไหม กินนี่ล่ะ แมงวัน ใกล้ทางใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะเสียงรถแซวๆ พี่เพิ่นแถมมาให้ผักถั่วงอกพี่ <laughs> ส่วนดวงขึ้นดูผู้ว้าเด้อพี่ พี่พี่งามไหม เด้อ เอ้ งาม อ่ะ ยกมาซั่นน่ะ กินนี่ล่ะ กัดใส่ได้ไหมหมากถั่ว <laughs> กิน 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 ถ่าแม่บุญเด้อ หายเบิดแล้ว ฮะ เพิ่งเสร็จปากก็ได้บ้าง โอ้ยนะ อะ เบิ่ง เช็ด กิน กินมันเบิด อิ่มบ่ เอาอีกบ่ อิ่มบ่ อิ่มแล้วสิจ่ายเงินเพิ่นเท่าใดเด้ บัดนี้สองถ้วย 40,000 บ่ หึ ถ้วยละ 20,000 อิ่มแล้วล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ โดย พี่น้องเอ้ย อิ่ม อิ่มบ่ล่ะบัดนี้
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว เมือบ่บัดนี้ จื่ออยู่บ่ทางเมือ
เมือไปนี่
เคยมาอยู่บ่ทางนี่
บ่เคย
บ่เคย เด้อ บ่เคยว่าซั่น อ่ะ ลาพี่ลาน้องเมือก่อนบัดนี้ ลืมบ่
ขอขอบคุณ ขอบคุณเด้อแม่บุญ
โดย
ที่พาน้องไอเดียมากินเผอ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี เดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้มันเงินเด้อ ขอให้รวยหนาเด้อ
ยิ้มนี่ก็
สาธุ
โดยเนาะ อีหล่าก็เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อ โดย อ่ะ พี่น้อง ผู้โตผู้สาวมุกก็ไปแล้ว ผู้น่ะ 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 เดินทางปลอดภัยเด้อ ผู้ไปแล้ว สาวมุก
ไปก่อนเด้อ
อ่ะ ไป ไป เดี๋ยวตามไปเด้อ ไป เฮาก็ลาพี่ลาน้องไปสะก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สาวบุญก็ขอลาพี่ลาน้องไปสะก่อน พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ อ่ะ กินมันเบิดบ่ อันนั้นยังบ่เบิดบ่ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาชมคลิปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปสะก่อน ไปพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย อ่ะ สบายดีลุยล่ะ ไปแล้ว